นิทานเรื่อง เจ้าหญิงกระต่ายกับเจ้าชายจำแลง กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีกษัตริย์องค์หนึ่ง ป่วยหนักมาก พระองค์นั้นอยากกินซุปกระต่าย เจ้าชายผู้เป็นโอรสเพียงองค์เดียว จึงได้ออกเดินทางไปยังหุบเขาแห่งหนึ่ง เพื่อไปหากระต่ายมาทำน้ำซุปให้กับพระบิดา ขณะที่เจ้าชายเดินไปตามทางเดินภายในป่า ก็ได้มีเจ้ากระต่ายน้อยน่ารักตัวหนึ่งวิ่งผ่านหน้าไป เจ้าชายจึงรีบวิ่งตามไปทันที เจ้ากระต่ายน้อยวิ่งเข้าไปในป่าลึก แล้วมันก็วิ่งเข้าไปในถ้ำแห่งหนึ่ง เจ้าชายวิ่งตามไปถึงหน้าถ้ำ เขาได้พบกับยักษ์ตัวใหญ่ เฝ้าปากถ้ำอยู่ เมื่อมันเห็นชายหนุ่มวิ่งไล่กระต่ายน้อย มันจึงพูดขึ้นว่า นี่เจ้าเป็นใคร คิดจะมาจับกระต่ายน้อยของข้างั้นหรือ ไม่มีวันสละ เจ้าต่างหากที่จะต้องโดนจับ นี่แน่ เจ้ายักษ์ตัวใหญ่จับเจ้าชายด้วยมืออันใหญ่โตของมัน และโยนเขาเบาๆลงในกล่องไม้ที่วางอยู่ภายในถ้ำ แล้วนำฝาไม้มาปิดครอบเอาไว้ พร้อมกับล็อกกุญแจขนาดใหญ่ เจ้าชายแทบหายใจไม่ออก ยังดีที่มีช่องเล็กๆด้านบน พอให้หายใจได้บ้าง หลายชั่วโมงผ่านไป เจ้าชายก็เริ่มง่วงนอน และเผลอหลับไป แล้วก็ได้ฝันเห็นพระบิดาที่กำลังป่วยหนัก และรอพระองค์อยู่ เจ้าชายก็สะดุ้งตื่นด้วยความเป็นห่วงพระบิดา เราต้องออกไปจากกล่องนี้ให้ได้ เขาพึมพำกับตัวเอง และคิดหาวิธีออกจากกล่องไม้นั้น ทันใดนั้น เขาก็ได้ยินเสียงกุญแจไขออก ผ้าคลุมกล่องก็ถูกเปิดออก เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้า เธอยิ้มให้เขาด้วย และพูดขึ้นว่า ข้าคือกระต่ายที่ท่านเดินตามเข้าไปในถ้ำ ข้าเป็นเจ้าหญิงที่ถูกสาปให้เป็นกระต่ายในตอนกลางวัน แต่ในตอนกลางคืนข้าจะกลับมามีรูปร่างของตัวเองแบบนี้ ข้าจะปล่อยท่านออกไปนะ ท่านรีบหนีไปซะ ด้วยความงดงามขององค์หญิง เจ้าชายแทบไม่อยากจากที่นี่ไปเลย องค์หญิงทรงงดงามมาก จนข้าไม่อยากจะจากที่นี่ไปเลย ท่านจะเห็นแต่กระต่ายในตอนกลางวัน มันไม่ใช่กลางคืนเสมอไปนะ นอกจากนี้ยักษ์อาจจะกลับมาได้ทุกเมื่อ เขาเพิ่งออกไปล่าสัตว์ เพราะลำพังท่านคนเดียว ยักษ์คงกินไม่อิ่มแน่ อย่างโง่ไปหน่อยเลยนะ องค์หญิงจึงได้พาเขาเดินออกจากถ้ำ ซึ่งเจ้าชายก็ได้ขอบคุณเธอที่ได้ช่วยเหลือเขาในครั้งนี้ ที่สุดเจ้าชายก็ได้กลับถึงพระราชวังอย่างปลอดภัย แต่แล้วพระองค์ก็ต้องเสียพระทัยอย่างหนัก เมื่อพระบิดาได้สิ้นใจเสียแล้ว ทุกคนในวังเศร้าโศกเสียใจมาก เจ้าชายรู้สึกเศร้าโศก จนรู้สึกว่าไม่สามารถอยู่ในวังอีกต่อไปได้ หลังจากงานศพของพระบิดาเสร็จสิ้น เขาก็ออกเดินทางกลายเป็นคนเร่ร่อนไปเรื่อยๆ เมื่อเดินไปถึงริมน้ำก็ได้พบกับชาวประมงคนหนึ่ง สวมใส่เสื้อผ้ามอซอ จึงได้ขอเปลี่ยนเสื้อผ้ากับชาวประมงคนนั้นมาสวมใส่แทน เนื่องจากไม่ต้องการให้ใครรู้ว่า ตนเป็นเจ้าชายนั่นเอง เจ้าชายแต่งตัวเป็นชาวประมงที่น่าสงสาร เขาเดินเตร่จากอาณาจักรหนึ่งไปอีกอาณาจักรหนึ่ง และจับปลาเป็นอาหาร เจ้าชายเดินทางรอนแรมจนไม่รู้ทิศทาง จนไปถึงเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งกำลังจัดงานฉลองอะไรบางอย่าง พระราชวังนั้นถูกประดับประดาอย่างสวยงาม พร้อมมีป้ายปิดประกาศไปทั่วเมือง ระบุว่า เจ้าหญิงแห่งอาณาจักรของเราเป็นเจ้าหญิงที่สวยที่สุดในโลก ซึ่งเจ้าชายยังคงจำเจ้าหญิงแสนสวยที่อยู่ในถ้ำได้เป็นอย่างดี เจ้าหญิงคนนี้ไม่อาจสวยเท่ากับเธอคนนั้นได้แน่นอน ดังนั้นเจ้าชายจึงไปที่ประตูพระราชวัง เพื่อเฝ้าเจ้าหญิง ไม่นานเธอก็มาที่ระเบียง และเอนกายเหนือราวบันได เธอสวยมาก แต่จมูกของเธอคดเล็กน้อย สวยเทียบไม่ได้เลยกับองค์หญิงในถ้ำ เจ้าหญิงองค์นี้ไม่ใช่เจ้าหญิงที่สวยที่สุดในโลก เจ้าชายในชุดชาวประมงกล่าว คนที่ยืนเคียงข้างได้ยินคำพูดของเขาก็ไม่พอใจมาก จึงนำเรื่องไปรายงานต่อราชองครักษ์ทันที จากนั้นไม่นานทหารก็มาจับตัวชายชาวประมงไปเข้าเฝ้าพระราชา เจ้าคือชาวประมงที่บอกว่าลูกสาวของข้าไม่ใช่เจ้าหญิงที่สวยที่สุดในโลกงั้นเหรอ กษัตริย์ตรัสอย่างเคร่งขรึม แล้วพระองค์ก็ตรัสต่อว่า พระองค์เป็นกษัตริย์ที่มีความยุติธรรมพอ ไม่เช่นนั้น คงจะสั่งประหารเขาไปแล้วที่บังอาจกล่าวหาองค์หญิงว่าไม่สวย พระองค์จึงได้ให้โอกาสเขาได้พิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นความจริงแค่ไหน เอาละ ข้าจะให้โอกาสเจ้าได้พิสูจน์ว่าเจ้าพูดเรื่องจริง เจ้าจงไปพาองค์หญิงที่สวยที่สุดมาประชันโฉมกับลูกสาวของข้า เพื่อจะพิสูจน์ว่าใครงดงามกว่ากัน หากเจ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้ เจ้าจะต้องถูกประหารในทันที เจ้าชายยินดีจะพิสูจน์ แต่ได้ขอเวลา2 สัปดาห์ ตนจะพยายามนำองค์หญิงที่สวยที่สุดมาที่พระราชวังแห่งนี้ให้จงได้ พระราชาทรงประหลาดใจมากที่ชายหาปลาจนๆจะรู้จักองค์หญิงที่สวยที่สุดในโลกได้อย่างไรกัน จึงได้อนุญาตตามที่เขาร้องขอ จากนั้นเจ้าชายก็รีบออกเดินทางไปที่ป่าแห่งนั้นอีกครั้ง ตามเส้นทางเดียวกันที่เขาเคยมาในครั้งก่อน ในไม่ช้าเขาก็พบเส้นทางที่กระต่ายเดินผ่าน แต่ตรงนั้นเป็นทางหลายแยก จึงพยายามนึกว่าเป็นเส้นทางไหนกันแน่ที่พาเขาไปพบกระต่ายน้อยที่ถ้ำแห่งนั้น เพราะดูเหมือนว่าได้มีฝนชะล้างเส้นทางจนไม่เหมือนเดิม เจ้าชายเดินตามเส้นทางไปยังถ้ำก็ไม่พบ เขาเดินหาจนทั่วทั้งวัน ในที่สุดก็ได้พบทางเข้าถ้ำ แต่บัดนี้มันถูกปิดไว้อย่างแน่นหนาด้วยประตูบานใหญ่ เจ้าชายพยายามเคาะประตูอยู่หลายครั้ง ประตูนั้นจึงถูกเปิดออกเล็กน้อย แล้วก็มีหญิงชราใบหน้าเหี่ยวย่นโผล่ออกมา และบอกกับเจ้าชายว่า นางคือคนดูแลองค์หญิง ข้าคือคนดูแลเจ้าหญิง และท่านก็คงจะเป็นเจ้าชายที่จะมาช่วยเจ้าหญิงใช่หรือไม่ ใช่ ข้าจะมาช่วยเจ้าหญิง แล้วตอนนี้เจ้าหญิงเป็นอย่างไรบ้าง เกิดอะไรขึ้นกับเจ้าหญิงที่เคยช่วยชีวิตข้าไว้ เจ้าชายรู้สึกแปลกใจที่หญิงชรารู้ว่าตนเป็นเจ้าชาย ทั้งที่ตนอยู่ในชุดชายหาปลา จึงได้เอ่ยถามหญิงชราว่ารู้ได้อย่างไร เจ้าหญิงบอกข้าเอง ว่าได้มองที่ดวงตาของท่าน อย่ามองที่เสื้อผ้า รอยยิ้มในดวงตาของท่านนั้นจะบอกข้าเอง แล้วหญิงชราก็พาเจ้าชายเข้าไปในถ้ำแล้วก็รีบปิดประตูทันที บอกกับเจ้าชายว่า หลังจากที่ยักษ์กลับมา มันโกรธมากที่รู้ว่าเจ้าหญิงช่วยเจ้าชายออกจากกล่องไม้ แถมยังโยนกุญแจทิ้งไป หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ มันจึงขังเจ้าหญิงลงในกล่องไม้แทน แล้วเสกน้ำมารายล้อมไว้ และเสกปลาตัวใหญ่แหวกว่ายล้อมที่ประตูถ้ำใหญ่ไว้ ซึ่งความจริงปลาตัวนี้ก็ใจดี อยากช่วยเจ้าหญิงออกไปจากถ้ำแห่งนี้ ในขณะที่เจ้าชายคุยกับเจ้าหญิงอยู่ในกล่อง ทั้งสองก็ได้ยินเสียงปลาพูดขึ้นว่า เจ้าจงเข้าไปในกล่องกับเจ้าหญิง ข้าจะช่วยพากล่องไม้นี้ลอยออกไปจากถ้ำได้อย่างรวดเร็ว เจ้าชายและเจ้าหญิง รวมถึงหญิงชราก็ได้ปลาตัวใหญ่ ช่วยออกจากถ้ำแห่งนั้นได้อย่างปลอดภัย ที่สุดทั้งสามคนก็ขึ้นถึงฝั่ง และออกจากกล่องไม้อย่างปลอดภัย เจ้าหญิงประทับใจที่เจ้าชายได้กลับมาช่วยเธอในที่สุด ข้ารู้ว่าท่านต้องกลับมาช่วยข้าแน่ๆ แน่นอน ข้าต้องมาช่วยเจ้าหญิงแน่ เพราะเจ้าหญิง คือหญิงในดวงใจของข้า แต่คราวนี้เจ้าหญิงคงต้องช่วยข้าบ้างละ ท่านจะให้ข้าช่วยอะไร บอกมาได้เลย เจ้าชายจึงได้เล่าทุกอย่างให้เจ้าหญิงฟัง มีเพียงเจ้าหญิงเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตเขาได้ เมื่อเจ้าหญิงได้ฟังก็เต็มใจช่วยเจ้าชายอย่างเต็มที่ แบบนี้นี่เอง ข้ายินดีที่จะช่วยท่าน โชคดีที่งานนี้ถูกจัดขึ้นในตอนกลางคืนด้วย ไม่เช่นนั้นข้าคงช่วยท่านไม่ได้แน่ จากนั้นเจ้าชายก็ได้นำเจ้าหญิงลงไปซ่อนในกล่อง โดยให้หญิงชราที่ติดตามเจ้าหญิงถือกล่องไม้นั้นติดตัวไว้ตลอดเวลา โดยเมื่อเจ้าหญิงลงไปในกล่องก็ย่อกายให้เล็กลง เพื่อให้หญิงชราถือกล่องนั้นได้อย่างสะดวก เจ้าชายและหญิงชรา มุ่งหน้าเข้าไปที่พระราชวังที่กำลังมีการจัดงานอย่างครึกครื้น คืนนี้เป็นคืนที่เจ้าชายสัญญากับพระราชาว่า เขาจะนำเจ้าหญิงที่สวยที่สุดไปให้กับพระองค์ดูตัว และเมื่อไปถึงเจ้าชายก็ถูกทหารจับตัวไปพร้อมกับหญิงชรา เพราะพวกเขาเข้าใจว่าชายหาปลาคนนี้ คงไม่มีปัญญานำเจ้าหญิงที่สวยที่สุดมาได้ อีกทั้งเขายังเดินมาพร้อมกับหญิงชราหน้าย่น ที่เดินกระย่องกระแย่ง พร้อมกล่องไม้เก่าๆที่เทินไว้บนหัวของนาง ผู้คนที่เห็นว่าชายแปลกหน้าไม่สามารถพาเจ้าหญิงมาได้ ก็พากันหัวเราะ ว่าคงไม่มีใครสวยสู้เจ้าหญิงของพวกตนได้ นอกจากจะพาเจ้าหญิงมาไม่ได้แล้ว ยังพาคนแก่หนังเหี่ยวย่นมาอีกด้วย เสียงหัวเราะดังไปทั่วท้องพระโรง และก็เงียบลงเมื่อพระราชาเสด็จออกมาที่บัลลังก์ เมื่อเห็นว่าเขาไม่สามารถนำเจ้าหญิงมาได้ เขาจะต้องได้รับโทษประหาร จึงส่งสัญญาณให้ทหารนำตัวเขาไปตัดสินโทษ แต่ทันใดนั้น ชายชาวประมงก็คุกเข่าลง อ้อนวอนต่อพระราชาว่าขอเวลาให้เขาสักครู่ พระราชาก็อนุญาต ชายหาปลาจึงล้วงมือเข้าไปในกระเป๋านำเกล็ดปลาวิเศษที่ปลาตัวใหญ่นั้นให้มา ออกมาวางในมือ ครู่เดียวก็มีควันสีชมพูพวยพุ่ง กระจายไปทั่วท้องพระโรง จนไม่มีใครสังเกตเห็นว่า บัดนี้เจ้าหญิงแสนสวยได้ออกมาจากกล่องไม้นั้นเรียบร้อยแล้ว เมื่อควันสีชมพูนั้นจางลงไป ก็ปรากฏร่างเจ้าหญิงแสนสวย ยืนอยู่ระหว่างกลาง ระหว่างหญิงชรากับชายหาปลาคนนั้น ตอนนั้นทหารพากันถอยครูด ไม่มีใครกล้าเข้ามาแตะต้องตัวเขาอีก เช่นเดียวกับพระราชา เมื่อได้ยลโฉมเจ้าหญิงก็ยอมรับว่านางสวยกว่าลูกสาวของพระองค์จริงๆ ดังนั้นพระราชาจึงได้ปล่อยชายหาปลาและเจ้าหญิงรวมถึงหญิงชราไป ข้ายินดีกับเจ้าด้วย ลูกสาวของข้าไม่สวยเท่าเจ้าหญิงองค์นี้จริงๆ แถมจมูกก็บิดเบี้ยวเล็กน้อย พวกเจ้าไปได้ พระราชากล่าว แล้วก็เข้าไปในพระตำหนัก เจ้าชายในคราบชายหาปลา ก็พาเจ้าหญิงและคนติดตาม กลับไปที่พระราชวังของตน ในเวลาต่อมาทั้งสองก็ได้แต่งงานกัน และคำสาปก็ได้ถูกทำลาย เจ้าหญิงจึงไม่ต้องเป็นกระต่ายในตอนกลางวันอีก ส่วนแม่เฒ่าก็ได้ดูแลเจ้าหญิง และเจ้าชายด้วยความจงรักภักดี และยักษ์ตนนั้นก็ไม่เคยมารบกวนพวกเขาอีกเลยตั้งแต่นั้นมา เรื่องเจ้าหญิงกระต่าย กับเจ้าชายจำแลงก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ